เวลานี้เราสงบใจของเราที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ขอให้เป็นเวลาที่ทุกคนนั้นหิวกระหาย ให้ทุกคนนั้นสงบใจ ที่จะอธิษฐานวิงวอนพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยา พี่น้องเราจะละคนข้างๆไว้ก่อน เราจะละทุกสิ่งไว้ นำหัวใจของเรา นำชีวิตจิตวิญญาณของเรามาเฝ้าพระเจ้า ด้วยความจริงใจ <laughs> ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ต่อพระพักตร์พระองค์ พระบิดาที่รัก <laughs> ข้าทั้งหลายพระองค์ทั้งหลาย กระหายพระองค์ <laughs> โอ้จิตวิญญาณเราทั้งหลายหิวกระหายพระองค์มากยิ่งขึ้นพระองค์เจ้า ฮาเลลูยา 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 พี่น้องให้เราเปิดใจให้พระเจ้า เปิดใจให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เวลานี้ <laughs> พระเจ้าต้องการหัวใจของเรา ต้องการจิตวิญญาณของเรา <laughs> ฮาเลลูยา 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 เยซู ฮาเลลูยา พระเจ้า โอ้ เชิญเถิดพระองค์ เชิญเสด็จเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ประทับที่นี่ อยู่กับลูกๆของพระองค์พระบิดา <laughs> โอ้ ลูกๆต้องการพระองค์มากยิ่งขึ้น โอ้ ทรงเคลื่อนไหวเถิดพระองค์ เคลื่อนไหวท่ามกลางประชากรของพระองค์เถิด ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โอ้ วันนี้ทุกจิตวิญญาณ ทุกดวงใจจะได้รับการผ่อนคลาย โอ้ ทุกคนที่เข้าเฝ้าพระองค์วันนี้จะได้รับการหยุดพักอย่างแท้จริง เราละจากการงานทุกสิ่งไว้แล้ว เราจะแสวงหาพระองค์ เราจะแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ โอ้ ฝ่ายจิตวิญญาณ พระเจ้าจะเพิ่มเติมเราทุกคนวันนี้ ฮาเลลูยา <laughs> โอ้ พระบิดาที่รักยิ่ง เชิญเถิดพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ขอสวรรค์เคลื่อนลงมา เคลื่อนลงมาตั้งที่นี่เถิด เยซู วิญญาณของพระเยซู วิญญาณของพระเยซู โอ้พระเจ้าสัมผัสและแตะต้องทุกดวงใจ ชีซา โอ้ทุกวิญญาณที่เข้าเฝ้าพระองค์วันนี้โอ้ทุกคนจะได้รับการปลดปล่อย ฮาเลลูยา โอ้ ขอสวรรค์เคลื่อนมาเถิดขอมาตั้งที่นี่เถิดพระเจ้าค่ะชีซา โอ้บัลลังก์สวรรค์ โอ้ ทะลวงหัวใจ ชีซา เยซูโอ้พระวิญญาณพระเยซูทรงเคลื่อนในเราแล้วพี่น้อง เพราะพระเจ้าทรงรักเราฮาเลลูยา เยซู พระเยซู เคลื่อนพระองค์แตะสัมผัสเถิดพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา เคลื่อนไหวที่แรงขึ้นพระเจ้าโอ้ ชำระประชากรของพระองค์พระเจ้าค่ะชีซา ฮาเลลูยา เท ลงมาฮาเลลูยาเยซูเยซูฮาเลลูยา วิญญาณพระเยซูสร้างอยู่ที่นี่แล้วพี่น้องฮาเลลูยาให้เราอธิษฐานด้วยความเชื่อชีซา โอ้แตะสัมผัสเถิดพระองค์เจ้าค่ะทะลวงวิญญาณทะลวงทุกวิญญาณ โอ้ ฮาเลลูยาเยซู เย ซู ฮาเลลูยาเคลื่อนไหวเถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้ แตะสัมผัสพระองค์เจ้าค่ะแตะสัมผัสทุกดวงจิตวิญญาณฮาเลลูยา เลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เยซูโอ้พระเจ้าค่ะฮาเลลูยาโอ้ชำระบุตราบุตรีของพระองค์พระเจ้าค่ะวันนี้ให้สะอาดบริสุทธิ์จากเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าฮาเลลูยาชีฮาเลลูยา โอ้ปลดปล่อยปลดปล่อยประชากรของพระองค์พระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ผู้ที่จะเฝ้าพระองค์ในวันนี้พระเจ้าหัวใจทุกคนจะบริสุทธิ์บริสุทธิ์จากเฉพาะพระพักตร์พระองค์ฮาเลลูยาพระวิญญาณพระเยซูจะเทลงมาเทลงมาแรงขึ้นและหนาแน่นขึ้นพระเจ้าขอไฟพระองค์เทลงมาฮาเลลูยา เยซูโอ้ทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโอ้ ฮาเลลูยาวิญญาณพระเยซูวิญญาณพระเยซูปกคลุมเหนือที่นี่แล้วฮาเลลูยา โอ้พี่น้องเรียกหาพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเราด้วยความรักที่พระเจ้าทรงรักเราก่อน เยซูโอ้พระเจ้าจะแตะสัมผัสหัวใจของเราโอ้แตะสัมผัสหัวใจของเราชีซาทาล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 าเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้พระเจ้าค่ะทรงตรัสกับประชากรของพระองค์เถิดวันนี้พระเจ้าค่ะโอ้ทุกคนต้องการเป็นคนใหม่มีชีวิตใหม่โอ้ชีวิตที่สูงขึ้นทางเดียวถวายเกียรติสิริแด่พระเจ้าของเราเพราะพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่เราทุกคนอยากนมัสการพระองค์พระเจ้าค่ะผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกโอ้จักรวาลนี้เป็นของพระเจ้าพระเจ้าจะปกคลุมเหนือชีวิตของเราฮาเลลูยาเยซูโอ้ ประชากรของพระองค์ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเมื่อหัวใจของเขาร้องเรียกหาพระวิญญาณพระวิญญาณพระเยซูโอ้จะแตะสัมผัสเขาโอ้แรงขึ้นพระองค์เจ้าค่ะโอ้เชื่อกัน เยซูลูกเชื่อฮาเลลูยาเยซูโอ้วันนี้ทุกคนจะนมัสการพระเจ้าโอ้เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกคนจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากยิ่งขึ้นโอ้ เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกันกับพี่น้องพระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพรพระองค์ลงมาเทลงมาโอ้การเจิมเทลงมาแรงหนาแน่นขึ้นไฟฤทธิ์เดชพระองค์เท ลงมาฮาเลลูยาความรักที่บริสุทธิ์ <laughs> โอ้ ความรักพระเจ้าจะซาบซ่านอยู่ที่นี่โอ้ทุกคนจะทำหัวใจลงฮาเลลูยาให้พระเจ้าให้พระเจ้าก่อนอื่นใดฮาเลลูยา โอ้ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า โอ้ เราจะนมัสการพระองค์พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ เรารักพระองค์พระเจ้า พระองค์อยู่ที่นี่ ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขอบพระคุณพระองค์พระเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามเยซู ในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรต ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า อาเมน อาเมน อาเมน